ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่รุ่นหนึ่งที่เพิ่งมีการเปิดตัวเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เท่านั้นและที่สำคัญคืออันที่จริงเนี่ยเราเคยได้รับข้อมูลมาแล้วนะครับว่าทางผู้บริหารค่ายรถในประเทศไทยเตรียมที่จะเปิดตัวมันในบ้านเราในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ด้วยซึ่งรถที่ผมกล่าวถึงอยู่ก็คือ Ducati Panigale V four SP ทู ที่เพื่อนๆกำลังเห็นกันอยู่ในขณะนี้นั่นแหละนะครับส่วนรายละเอียดทางเทคนิคแล้วก็สิ่งต่างๆที่เพื่อนๆควรรู้เกี่ยวกับเจ้าซูเปอร์ไบค์รุ่นนี้ก็มีอยู่ว่ามันได้ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของตัวรถ Ducati Panigale V four S รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งมีการปรับโฉมไปเมื่อปลายปีก่อนแต่เพื่อให้ตัวรถสามารถรองรับการใช้งานในสนามแข่งได้ดีขึ้นอีกขั้นทาง Ducati จึงได้มีการปรับปรุงตัวรถใหม่นะครับในรูปแบบเดียวกันกับที่พวกเขาเคยทำตอนเปิดตัว Ducati Panigale V four SP รุ่นแรกนั่นก็คือหากเทียบกับตัวรถ Ducati Panigale V four S รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปในตัว Ducati Panigale V four SP ทู ก็คือการที่มันจะมาพร้อมกับชุด fairing สีดำด้านรอบคันแต่ตัดโทนด้วยแถบสติ๊กเกอร์สีแดงตามสัดส่วนต่างๆของตัวรถและมีการแปะโลโก้ Ducati Corse เอาไว้ที่อกล่างเช่นเดียวกับสติ๊กเกอร์พื้นแดงเหนือท่อไอเสียที่มีการสกรีนชื่อรุ่นเอาไว้เพื่อความชัดเจนนอกจากนี้ตัว winglet ที่มีการปรับปรุงรูปแบบใหม่ในตัว V four S รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง ก็ถูกนำมาติดตั้งในตัว V four SP ทู คันนี้ด้วยเพียงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนวัสดุการขึ้นรูปจากพลาสติกธรรมดาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อความเบานอกจากนี้ยังมีการแปะสติ๊กเกอร์ลายธงชาติอิตาลีเอาไว้ที่ปลาย winglet ด้วยส่วนตัวถังน้ำมันก็จะไม่มีการเคลือบสีเอาไว้นะครับแต่จะเปิดให้เห็นเนื้ออลูมิเนียมเคลือบแลกเกอร์แบบดิบๆเหมือนกันกับตัว Ducati Panigale V four R เบาะนั่งก็เปลี่ยนมาหุ้มหนัง Alcantara พร้อมสลักลาย V four SP ทู เอาไว้ตรงกลางส่วนแผงคอบนก็จะเป็นงานอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี น้ำหนักเบาที่จะมีการเลเซอร์ลำดับการผลิตของตัวรถเอาไว้นอกจากนี้ยังมีการเสริมของแต่งอีกนิดหน่อยนะครับนั่นก็คือปลอกแฮนด์สนามกาดปลายแฮนด์แล้วก็พักเท้าแต่งจาก Rizoma ที่มาพร้อมกับกาดส้นเท้าคาร์บอนหากแค่นั้นยังไม่พอตัว Ducati Panigale V four SP ทู ยังมาพร้อมกับชิ้นส่วนไล่เบาแล้วก็เสริมสมรรถนะตัวรถอีกหลายรายการไม่ว่าจะเป็นชุดบังโคลนหน้าคาร์บอนชุดล้อคาร์บอนห้าก้านคู่จาก บี เอส ที ที่มีน้ำหนักรวมกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังเบากว่าชุดล้อของ Marchesini ใน V four S ที่เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยฟอร์ถึง สามจุดสี่ กิโลกรัม ระบบเบรกทางด้านหน้าเองก็มีการอัปเกรดโดยปั๊มบนเนี่ยเปลี่ยนไปใช้ปั๊ม Brembo เอ็ม ซี เอส ยี่สิบเอ็ด และปั๊มล่างเองก็มีการเปลี่ยนไปใช้รุ่น Brembo Stylema R ซึ่งในทางเทคนิคเรียนตามตรงว่าผมเองก็ไม่รู้นะครับว่ามันดีกว่าตัว Stylema ธรรมดามากแค่ไหนแต่สิ่งที่เราสามารถสังเกตได้จากภายนอกก็คือตัว Stylema R เนี่ยจะมีการเพิ่มเส้นแถบสีแดงเอาไว้ทางด้านล่างของคาลิปเปอร์มาให้ด้วยเพื่อบ่งบอกความไม่ธรรมดาของตัวมันเองไม่เพียงเท่านั้นครับเพื่อให้ตัวรถพร้อมลงสนามมากขึ้นอีกนิดทาง Ducati จึงได้จัดการติดตั้งชุดคลัตช์แห้ง เอส ที เอ็ม Evo เอส พี เค แบบเดียวกับตัวแข่งในการแข่งขัน World Superbike มาให้ด้วยโดยหากลูกค้าอยากที่จะอวดชิ้นส่วนตรงนี้ของตัวรถให้ชาวบ้านชาวช่องได้เห็นทาง Ducati ก็จะแถมฝาครอบคาร์บอนที่จะเผยให้เห็นกลไกข้างในแบบชัดเจนมาให้ด้วยนะครับส่วนโซ่ขับเคลื่อนล้อหลังที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นโซ่แบบเดียวกับที่ใช้ในตัวแข่ง ดับเบิลยู เอส บี เค ซึ่งเบากว่าโซ่เดิมๆของ V four S ถึง สี่ ร้อย กรัม หรือก็คือ สี่ ขีดเลยทีเดียว นอกนั้นในด้านชิ้นส่วนโครงสร้างหลักอื่นๆของตัว SP ทู ก็แทบไม่ต่างจากตัว S เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ V สี่ ความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ซีซี ที่ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยได้มีการปรับแรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสิบห้าจุดห้า พี เอส ตัวระบบกันสะเทือนก็ยังคงเป็นแบบปรับกึ่งไฟฟ้าจาก Öhlins ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็แทบจะไม่หนีกันเลยนะครับ ตั้งแต่ชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ Full Digital ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้ว ไปจนถึงระบบความปลอดภัยเช่น Cornering เอ บี เอส Ducati Traction Control Ducati Slide Control Ducati Wheelie Control และอื่นๆอีกมากมาย ที่ดูจะพิเศษกว่าหน่อยก็คือมันมีระบบ Ducati Data Analyzer Plus มาให้ด้วย ซึ่งระบบที่ว่านี้จะเป็นระบบ Tracking การทำงานของตัวรถในขณะที่ผู้ขี่ซ้อมมันอยู่ในสนาม หรือว่าง่ายๆก็คือเป็นระบบ Data Log สำหรับดูลักษณะการขี่ของผู้ใช้ในสนามนั่นแหละนะครับ โดยตัวรถ Ducati Panigale V สี่ SP ทู จะสนนราคาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศสหรัฐอเมริกาที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ หรือก็คือราวๆหนึ่งล้านสามแสนกับอีก แปดพัน บาท และถึงแม้ว่าตัวรถรุ่นนี้จะไม่ได้เป็นตัวรถที่ถูกวางจำหน่ายแบบจำกัดจำนวนการผลิต แต่ทาง Ducati ประเทศไทยได้เคยให้ข้อมูลกับพวกเราไว้นะครับว่าพวกเขาจะวางจำหน่ายมันแค่เพียง ห้า คันในไทยเท่านั้น ด้วยราคาประมาณการ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท โดยสำหรับกำหนดการเปิดตัว Ducati Panigale V สี่ SP ทู ในประเทศไทยของเราจะเกิดขึ้นในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง ที่จะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ ดังนั้นถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ หรือถ้าอยากได้จริงๆ ผมว่าลองไปถามเซลล์ดูก็ได้ ตอนนี้เขาน่าจะแอบเปิดจองกันแล้ว ซึ่งก็ขอให้ทันนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าทาง Ducati มีแผนจะวางจำหน่ายมันแค่เพียง ห้า คันเท่านั้น แต่ก่อนจากกันไปยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival กันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไปจากพวกเรา ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ